สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Able Motor Group ครับ นี่ยังอยู่กับเรานะครับ
ยังอยู่ยังอยู่ทั้งวันทั้งคืนนะครับ
<laughs> เรายังอยู่กันที่กาญจนบุรีเหมือนเดิมนะครับก็เป็นงานในส่วนของการ
กาญจนบุรีเหมือนเดิม
test drive
ใช่ครับ
ในส่วนแล้วก็การเปิดตัวนะครับ Next Gen Everest
เมื่อกี้เราไป test มาแล้ว
ใช่
แต่รอรอคลิปรอคลิปมันกำลังตัดนะครับรอชมนิดนึง
อือฮึ นะเดี๋ยวเชื่อว่าผมว่าบางคนที่ดูคลิปนี้ก็จะมีคลิปอื่นๆก่อนหน้านี้แหละที่เราได้ลองเออเขาเรียกว่าทดลองขับไปด้วย
นะครับ ครับ ทดลองมาแล้ว
แล้วก็ในส่วนของ
ใช่ครับ
สี่คูณสี่ รีวิวในแต่ละรุ่นไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่วันนี้ครับอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่มีเข้ามาในส่วนของ
ครับ
Next Gen ไม่ว่าจะเป็น Everest ไม่ว่าจะเป็น Ranger
ใช่ครับ
ใช่ไหมที่เป็นส่วนที่แบบสำคัญมากๆ แล้วก็เป็นส่วนที่ผมว่ามันก็ว้าวนะ
ว้าว
อ่าฮะสำหรับ
นะครับ
เทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามา
คือคือตั้งแต่ Ford ตัวใหม่มานะครับ Ford บอกว่าถ้าถ้าคุณต้องการอยากจะทราบเรื่องเรื่องของพิกัดรถเนี่ยเราสามารถสามารถทราบทราบได้โดยที่เขาให้แอปพลิเคชันตัวหนึ่งคือ
ครับ
Ford Pass
อ่า
Ford Pass เนี่ยสามารถเชื่อมต่อตัวรถรุ่นใหม่คือหรือ Next Gen นะทุกรุ่นเลยนะครับ
ครับ อืม
เนี่ยเป็นสถานีต่อไปที่เราจะไปแนะนำวิธีการใช้นะครับ Ford Pass นะครับการสแกนการเชื่อมต่อนะครับว่าการไอ้เรื่องของระบบเนี่ยใช้งานยังไงกับรถจริงๆนะครับ
แล้วก็เชื่อมต่อ อ่าฮะ โอเค ได้
เดี๋ยวเราจะสาธิตเรื่องเดี๋ยวเดินไปด้วยครับ
ไปเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราจะสาธิตเรื่องของสตาร์ทรถระยะไกลนะครับสตาร์ทรถจากมือถือ
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับแล้วก็เรื่องของการใช้งานต่างๆของ Ford Pass นะครับคร่าวๆนะครับคร่าวๆแต่ก็จะเยอะที่สุดนะสุดท้ายก็เยอะที่สุดนะครับ
อืม โอ้ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่าเทคโนโลยีที่ Ford ให้มาเนี่ยในส่วนของ Ford Pass มีอะไรที่น่าสนใจมีความแปลกใหม่จากเดิมยังไงบ้างนะครับจากรุ่นเดิมยังไงบ้าง
ครับ ที่จริงผมผมก็ไม่ค่อยชอบระบบนี้เท่าไหร่นะ
เพราะอะไรครับกลัวเมียจับได้
เพราะว่าชอบชอบแอบเที่ยวครับ
<laughs> ไปละ
คือฟีเจอร์สำคัญคือคือพูดง่ายเลยคือเขาสามารถเช็คได้ครับว่ารถคุณอยู่ที่ไหนครับเขาเช็คได้เลย
อ่า ตอนนี้ครับเราอยู่ที่บูธอยู่ที่ซุ้มในส่วนของ Ford Pass นะครับแล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ทาง Ford เนี่ยจัดให้กับผู้เข้าชมนะครับแล้วก็คุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของ
ใช่ครับ
dealer ต่างๆที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับก็รู้สึกว่าถึงสิ้นเดือนเนาะ
ถึงสิ้นเดือนครับ
ก็สามารถ คุณลูกค้าสามารถดูในเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าในเว็บไซต์ของ Ford ได้นะครับว่าสามารถมา test drive สามารถมาศึกษาในส่วนของข้อมูลต่างๆในส่วนของ
ใช่ครับ
Next Gen Everest ได้ยังไง
แต่สุดท้าย แล้วสุดท้ายแล้วถ้าลูกค้าต้องการทราบข้อมูลสเปคต้องไปดูที่ช่องเราครับ
ครับผม
<laughs> Able Motor Group ช่องอื่น
ถูกต้อง
ไม่เป็นไรครับมาดูที่ช่องนี้เท่านั้นนะครับ
ผมเชื่อว่าข้อมูลดีๆแล้วแบบลึกๆหลายๆอย่างเนี่ยจะอยู่ใน Able Motor Group นะครับ
ครับ
ติดตามกด Subscribe กดไลค์กันไว้เนี่ยที่ตอนนี้นะครับว่างๆก็กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะ
ใช่ครับ อ่า
โอเคมาครับ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนว่ากุญแจ
ได้ เดี๋ยวตอนนี้เราจะ รออีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะสอบถามเจ้าหน้าที่ว่าจะเริ่มทำแบบไหนยังไงเดี๋ยวรอสักครู่ครับ
นี่เราจะเราจะมาดูเรื่องของระบบ Ford Pass นะครับคือจริงๆแล้วถ้าถ้าลูกค้าซื้อรถ
มาแล้ว ครับ
ซื้อรถที่ไหนดีจากจากที่เราเนาะ
นิเวล่านะครับผม
สุดท้ายก็อยู่ที่เรานะครับคือทางทางชุมหรือทางที่ปรึกษาการขายเราจะแนะนำให้ลูกค้าโหลดแอปพลิเคชันที่ว่า Ford Pass
ครับผม
สามารถโหลดได้ที่
Play Store App Store
Play Store App Store นะครับหน้าตาของ
อือฮึ
Ford Pass นะครับจริงๆแล้วมันจะขึ้นเป็น หน้าตาแบบนี้เอาพนี้ของทีมงานนะครับ ถ้าโหลดมานะครับ Ford Pass จะ อ่ะ Ford Pass จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ครับ กดเข้ามานะครับถ้าลูกค้าโหลดเข้ามาปุ๊บนะครับหน้าแรกนะครับลูกค้าต้องการทำการเชื่อมต่อแล้วก็ลงทะเบียนก่อนนะครับ
ครับผม
ลงทะเบียนปกติครับใส่อีเมลใส่เบอร์โทรปกตินะครับ
อือฮึ
แล้วก็เราโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะครับเราสามารถเชื่อมต่อรถคันนี้ได้ถึงสิบเครื่องนะครับหมายความว่าถ้าลูกค้าครอบครัวเล็กๆครับมีสิบห้าคน
อืม ครับ โอ้โหนั่นเล็กแล้วเหรออันนั้นเล็กเหรอพี่
นะครับ เล็กๆสิบห้าคนถ้าในครอบครัวเราสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งหมดสิบเครื่อง
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็เครื่องเมนหลักนะครับก็จะทราบได้หมดเลยครับว่า โทรศัพท์เครื่องไหนใช้งานอยู่
คือ สมมุติว่ากรณีที่คนอื่นที่จะขออนุญาตเนี่ยจะต้องได้รับการอนุญาตจากเครื่องหลักเครื่องแรกก่อนถูกต้องไหม
ใช่ ใช่ครับเครื่องหลัก ครับแต่ว่าการเชื่อมต่อจริงๆครับตัวเครื่องเมนหลักก็ทำได้ง่ายๆคือคีย์ตัวเรื่องของหมายเลขคัสซีหรือว่าสแกนบาร์โค้ดเข้าไปได้เลยครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อหรือว่า ตั้งชื่อรถได้นะครับอาจจะตั้งชื่อเป็นอะไรดี
ผมตั้งชื่อว่าอาชาไว้เดี๋ยว
หรือว่าจะจะตั้งเป็นรัตนาอะไรก็ได้ครับแล้วแต่ที่ที่สะดวกนะครับอ่า
<laughs> มีเหมือนกันอ่าฮะเป็นยังไงบ้างพี่สำหรับคันนี้อ่าฮะ
ฟีเจอร์หลักๆเนาะง่ายๆเลยพูดถึงเรื่องของการสตาร์ทนะครับสั่งสตาร์ทจากระยะไกล
ครับ
เอ่อ Next Gen นะครับสตาร์ทได้เฉพาะเกียร์ออโต้ นะครับเกียร์ธรรมดายังยังยังสตาร์ทไม่ได้ใช่ครับเพราะว่าด้วยบางทีเกียร์ลองลองเข้าใจความเป็นจริงเนาะบางทีอย่างผมเนี่ยขับปุ๊บเนี่ยบางทีอาจจะขึ้นเกียร์ค้างไว้อะไรประมาณเนี้ย
อืม ยังไม่ได้เหรอ ครับ
อ่ามัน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 นึกถึงความปลอดภัยด้วย
อ๋อถ้าเกียร์ออโต้สามารถที่จะใช้งาน
นั่นแหละครับ
Ford Pass ได้
ใช่ครับอ่าข้างต้นก็ระบบ
โอเคเข้าใจละ
Ford Pass นะครับเขาจะใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตทั้งหมดสามค่าย
ครับ
มี True
ดี แท็ก เหรอแล้วก็
ดี แท็ก
เอ เอส
เอ เอส สามค่ายครับโดยที่ระบบเขาจะดึงสัญญาณที่ชัดที่สุดใกล้ที่สุดนะครับตัวนี้จะไม่เกี่ยวกับรถนะครับขอให้ที่ลูกค้าอยู่เนี่ยครับขอให้มีสัญญาณ
อืม มีคลื่นมีสัญญาณ
ใช่ครับ
อืม
ไกลแค่ไหนไกลแค่ไหนครับน้องอัด
ไกลมากอะครับไกลไกลแค่ไหนนะ
ไกลมากครับ ไกลแค่ไหน
พอทราบไหม ต่างประเทศก็ได้ ต่างประเทศก็ได้เหรอ
ครับ ต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับแต่ข้างบ้านก็ได้นะ
คลิปหน้านะครับผมจะให้พี่พลไปอยู่ที่อเมริกาแล้วก็ผมจะอยู่ที่กรุงเทพและพี่พลกดสตาร์ทจากตรงนู้นนะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวลองดูว่าเราจะทุ่มได้ขนาดนั้นหรือเปล่าถ้าคลิปนี้นะครับถึงล้านวิวเดี๋ยวเราจะทำแบบนั้นนะครับ
เอาโอเค ใช่ นี่ลองเรามาแนะนำคร่าวๆครับคือการสตาร์ทครั้งหนึ่งครับ
ส่วน
เราสามารถสตาร์ทได้สองครั้งติด
ครับ
ถ้าครั้งที่สามปุ๊บเนี่ยเราต้องไปปลดล็อกหรือการสั่งสตาร์ทที่ตัวรถก่อน นะครับการสตาร์ทเนี่ยเป็นการสตาร์ทเพื่อเปิดแอร์
อ๋อ ครับ
นะครับหรือว่า warm เครื่อง
อืม
จริงๆถามว่า warm เครื่องไหมมันก็ไม่ถูกโจทย์ครับเพราะว่าการ
ครับ
warm ลูกค้าจะว่าสตาร์ทรถ warm warm เครื่องเพื่อชาร์จแบตเตอรี่จริงๆไม่ไม่ได้ไม่ได้ชาร์จแบบไวขนาดนั้น
อือฮึ อ๋อคือเมื่อก่อนเนี่ยความคิดก็เหมือนเหมือนก่อนหน้านี้ที่แบบจะต้องปิดแอร์ก่อนที่จะจะดับเครื่องอะไรอารมณ์ประมาณนี้ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกันละเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ ไม่ได้เกี่ยวกันครับ
อือฮึรถสมัยใหม่แบบทันสมัยละ
โอเค ใช่ครับอ่ะเราแนะนำเนาะวิธีสั่งสตาร์ทรถนะครับเราง่ายๆเลยครับ
ครับ
เวลากดสตาร์ทนะครับเรากดแช่กดตัวนี้แช่นะครับ รอเขาหมุนแป๊บนึง ครับ
อ่านี่
สตาร์ทครับ จะใช้เวลาก็อยู่ประมาณสักสาม สาม สี่วินาที
ครับ
นะครับนี่คือการสตาร์ทละ นะครับแต่แต่สุดท้ายแล้วการสตาร์ทนะครับก็คือว่าน้องอ่านแบบนี้สตาร์ทเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณขึ้นไปแล้วจะขับรถได้เลยนะ
อ๋อ ก็ขับไม่ได้เหรอ
ก็ขับไม่ได้
สมมุติว่าผมอยู่บ้านผมไม่เอ่อไม่มีกุญแจ
อยู่บ้าน ครับ
ผมพี่พลแบบอยู่ อยู่ที่ทำงาน
ครับ
รถอยู่บ้านผมอยากจะขับเนี่ยรถออกไปหาพี่พลอย่างเงี้ยไม่ได้เหรอ
ครับ ครับ ยังไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ที่จริงมันมันก็เหมือนว่าขับได้ไหมสุดท้ายแล้วเราจะขึ้นรถ
อ่าฮะ
ขึ้นรถเสร็จต้องไปกด push start ย้ำอีกทีหนึ่งครับ เพื่อเป็นการ
อ๋อ
confirm ว่าเราต้องการขับออกไป
เอาจริงๆผมว่ามันก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยด้วยเนาะ
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ถามว่าจริงๆตัว Next Gen นะครับไม่มีกุญแจอยู่ในรถก็ขับไม่ได้อยู่แล้วครับ
อ๋อเข้าใจละ
ง่ายๆเลยง่ายๆเลย
อือฮึอือฮึ
อ่ะทีนี้ถ้าถ้าเราต้องการต้องการดับเครื่อง
ครับ
นะครับ
ก็กดเหมือนเดิมปะ
ก็กดเหมือนเดิมครับเดี๋ยวให้ให้น้อง
กดค้างเหมือนเดิม
ครับแต่ว่าการการโหลด Ford Pass นะครับก็คือต้องเป็นเขาเรียกว่านะเวอร์ชันล่าสุด
ครับ
นะครับหมายถึงตัวโทรศัพท์เนาะ
ครับ
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าในส่วนของ Ford Pass เนี่ยไม่ใช่แต่เพียงการสตาร์ทรถระยะไกลเท่านั้นการเปิดการปิดรถระยะไกลก็สามารถทำได้
ครับ ใช่ ได้นะครับ
และสิ่งสำคัญก็คือเป็นการตรวจสอบดูในของเอ่อในส่วนของน้ำมันนะครับเอ่อเชื้อเพลิงที่มีอยู่ในรถนะครับว่ามีมากน้อยแค่ไหนวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับที่ผมว่ามันก็เสริมสร้างทำให้แบบมันน่าใช้มากขึ้นก็เพราะว่า
ครับ
สามารถดูได้ว่าศูนย์บริการที่แบบเราจะใช้บริการศูนย์ฟอร์ดนะครับใกล้ตัวใกล้รถของเราเนี่ยมีที่ไหนยังไงบ้าง
ใช่ใช่เช็คได้ ใช่ครับ
อ่านี่ก็เป็นความปลอดภัยที่เพิ่มให้
ก็คือ Ford Pass เราสามารถเช็คได้ครับว่า ศูนย์บริการที่ใกล้ลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ
ครับ
แล้วก็ น้ำมันที่เหลือในถังอ่ะวิ่งได้เท่าไหร่
อ่า
นะครับแล้วก็รถคันนี้ น้ำมันเครื่องถึงระยะเช็คระยะหรือยัง
อ๋อสามารถตรวจวัดค่าน้ำมันเครื่องได้ด้วย
ตรวจสอบได้หมดครับ ใช่แล้วก็
อือฮึ
ในนี้จะมีเรื่องของเขาเรียกว่าสัญลักษณ์การใช้งานต่างๆนะครับอย่างเช่นลูกค้าอยากจะถามเอ๊ะหน้าปัดขึ้นรูปตัวนี้มันขึ้นมันคืออะไรลูกค้าสามารถเข้าไปศึกษาได้เลยใช่ครับ
อือฮึ ในนี้มีดูในนี้ได้ด้วย
อ่ะสุดท้ายถ้าลูกค้าต้องการ
ว้าว
ดับเครื่อง
ดับเครื่องทำยังไงฮะ
กดแช่ครับ โอเค นี่ครับดับละ
ว้าว
นี่นี่นี่คือแบบ feature แบบ ที่ที่ฟอร์ดเขาให้มาผมว่ามันว้าวเนาะ
ใช่พี่
มันว้าว แล้วก็มันมันก็ที่จริงก็น่าจะมาตั้งนานนะเพราะทุกยุคนี้มันยุค ห้าจี แล้วครับเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ห้าจี แต่เราก็ใช้อยู่ที่ สามจี นะครับ
เอาจริงๆผมว่าก็ก็มาทันแล้วมาในจังหวะที่ดีนะ
ใช่
อ่าฮะแล้วก็ผมเชื่อว่าเอ่อ Next Gen Ranger แล้วก็ Next Gen Everest เนี่ยจะตอบโจทย์นะครับแบบสำหรับทุกๆคนแล้วแบบคนที่แบบอยากได้เทคโนโลยีใหม่ๆเทคโนโลยีดีๆผมว่ารถคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับอ่าฮะ
ครับ ใช่ครับ ครับเดี๋ยวรายละเอียดของเรื่อง Ford Pass นะครับเดี๋ยวเราจะยกคลิปเนี่ยไปที่โชว์รูมนะครับไป
อ่าฮะ อ่า
test รถที่รถ test drive จริงๆ
ใช่พาเชื่อมต่อว่าเป็นเชื่อมต่อแบบไหนยังไงให้ละเอียดเลยแล้วกันแต่วันนี้
ครับ จริงๆแจ้งแจ้ง feature รวมๆก่อนคือสั่งสตาร์ทรถจากระยะไกลเนาะอ่าเช็คจุดของรถว่าจอดที่ไหนได้
ครับ ครับ
นะครับสมมุติว่าอีกอย่างหนึ่งบางทีลูกค้าไปเคยไหมไปตามห้าง
อ่าฮะ
แล้วก็เฮ้ยจอดรถไว้ที่ไหนวะ
เออทำยังไง
อยู่ชั้นไหนวะ
จำไม่ได้
เสาเสาต้นไหนไม่รู้ครับ
อือฮึ
วนหาครับผมวนหาถึงสามวันหาไม่เจอ
<laughs> นี่จอดห้างไหนเนี่ย
<laughs> จอดห้างแล้ว
จอดห้างไหนหาไม่เจอ
เราสามารถกดกดปุ่มเขาเรียกว่ากระดิ่ง ในในปุ่มปุ่มกระดิ่งในนี้ครับในในแอปครับ
ทำไมสัญญาณจะติ้ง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 ปิ้งเหรอ
มันจะดังติ้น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 อะไรครับหาได้
อยากอยากอยากดูอยากดู
อ่านี่
โอ้
เนี่ยหาได้ เชื่อมได้
นี่ก็ยังกดไม่บอกกันเลย
เนี่ยครับฟีเจอร์
ใจหายแวบ
คือผมว่ามันมันโหคือคือคือก่อนนะเนี่ยบางทีเราจะใช้รีโมทใช่ไหม
เออ ใช่
รุ่นรุ่นก่อนเนี่ยนะ
คือกดสองครั้ง
รีโมทก่อนตอนนั้นดังเป็นปิม
ปิ้น อ่าฮะ
หาแต่นี้ไม่ไม่อยากใช้รีโมทอ่ะไอ้รีโมทอ่ะ
อืม
โอ้โหมี
โทรศัพท์ได้เลย
มีอะไรมีไอโฟนเครื่องละห้าหมื่นอยากจะโชว์ <laughs> อยากจะโชว์
พอละ
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
โอเคผมพอเข้าใจแล้วเอ้ยมันดีมากมันตอบโจทย์เยอะมากนะครับเอาจริงจุดเล็กๆน้อยๆก็อย่างที่บอกกับผมว่า
นะครับ มันดีมันดีครับ ใช่
Next Gen เขาตอบโจทย์มากๆในส่วนของแบบความเล็กๆน้อยๆความพิถีพิถันในมุมต่างๆแล้ว
โสด แต่ผมผมผมว่าเสียดายนะแอบเสียดายนะว่า
เสียดายอะไรครับ
ถ้าผมใช้ระบบนี้ปุ๊บเนี่ยผมแทบจะเที่ยวไม่ได้เลย
พอละเลิกคุยกับเรื่องนี้ <laughs> พอแล้ว
นะครับ
ไหนบอกว่ารักครอบครัวคำก็รักครอบครัว
รักครอบครัวครับรักครอบครัวครับ
โอ้โห
เออคือเพราะเพราะว่าเรารักครอบครัวไง
โอ้โหยิ่งพูดยิ่งยิ่งพูดยิ่งไม่ใช่ไปแล้ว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 เดี๋ยว
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสถานีต่อไปเราจะมีเรื่องของอะไรนะ
เดี๋ยวจะไปดูว่าเออเขาเรียกว่าความจุของ
ความจุความจุในในห้องผู้โดยสาร
ห้องผู้โดยสารด้านหลังเนาะ
ด้านหลัง
ว่าจะจุได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งวันนี้ผมพอแล้วครับผมเบื่อพี่พลแล้วเพราะว่าพี่พลจะหนีเมียอย่างเดียวเลย
ได้ไหม
<laughs> เจอกันในคลิปหน้าครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าเออ
จะไปเก็บหน้า
เขาเรียกว่าอะไรนะจุดบรรทุกด้านหลังอ่าฮะสามารถบรรทุกได้เยอะแค่ไหนของได้เยอะแค่ไหนวันนี้ไปแล้วครับสำหรับ
จุดบรรทุก เยอะแค่ไหนนะครับ
Ford Pass เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ